ค่ะพี่น้องตอนนี้ก็มาลุ้นกันเด้อค่ะอ้าว คุณพิชาติเด้อค่ะสิยกสะดุ้งเด้อค่ะกำลังยกค่ะพี่น้อง สะดุ้งสิบหกศอกเด้อค่ะพี่น้อง กลับมากับฝนตกปล่อยๆเด้อค่ะเขาบอกว่าปลาขึ้นนะพี่น้อง ค่ะเขาลงไปเบิ่งรุ่นรุ่นค่ะพี่น้องโอ้ยถือปลาใหญ่ให้กับใครเนี่ยเนาะ นี่ไงพี่น้องได้บ่ นี่ค่ะพี่น้องอันยกขึ้นแล้วมันก็สิขึ้นก็สิเข้ามาในนี่นะพี่น้องค่ะนั่นมันสิมี
บ่มี
ก็สิมีอัน ก็สิมีแนวใส่ปลาอยู่ข้างล่างนะคะพี่น้องนะเห็นบ่คะนะ ค่ะนั่นดึงขึ้นปลามันก็จะตกลงไป ได้สองสามตัวหนึ่งตัวนี้เพิ่งมาค่ะพี่น้องเอามาลุ้นนะคะฝนก็ตกปล่อยๆค่ะพี่น้องเนาะ บรรยากาศก็สวยงามค่ะพี่น้อง ค่ะ ย่ามหนูอันปลาขึ้นหนูก็มายกนี่นะครับอันอีแม่แล้วค่ะพี่น้อง อีแม่อีพอเนาะ เพิ่นก็เสียแล้วเนาะโอ้ยบางเนี่ยพี่น้องงามงามพี่น้องนี่ เอาสะดุ้งลงยกแล้วก็ใส่สมาธิเด้อค่ะส่วนมากก็มากก็สิเงียบเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะเขาก็มาจอบเนาะค่ะพี่น้องทำมาหากินเนาะ เนี่ยเพิ่นก็มีสะดุ้งสะดุ้งก็สิหลายเด้อค่ะพี่น้อง แต่ละหมองแต่ละบอนเนาะเพิ่นก็มายกกันพี่น้อง ตอนนี้ก็บรรยากาศกับฝนตกปล่อยปล่อยเด้อค่ะพายุเข้าเนาะเพิ่นว่า พายุเข้าแล้วก็สิเบิดฝนก็สิได้เกี่ยวเข้าเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ บรรยากาศก็งามเด้อค่ะพี่น้อง นี่ใครอยู่ไม่มองลบหมลบฝนอยู่เด้อพี่น้องเด้อหลังคาเทียงนอกเทียงหน้านี่เด้อพี่น้องผู้ใดมาเด้อค่ะก็มาเที่ยวแวะหาเจเปิ้ลสายฮาได้ค่ะพามากินข้าวปลาเด้อค่ะเด้อพี่น้องมาเงื่อนซ่านก็ เออมีหมองพักหมองหยังให้เด้อพี่น้องเด้อยินดีต้อนรับเด้อค่ะเด้อ แล้วก็อัน นี่ก็ ไอเป็นหมองพักหมองเศร้ากับฝนตกเนาะ เนี่ย
ตกเคยลงขึ้นไว้เมื่อ
ค่ะเอาคือส่วนเมื่อเนาะบาดนี่เห็นฝนตก
บ่มีเนาะฝนตก
เออ
หาตัดเอาไม้ตอกเขา
เขาเจ้าก็ยกได้สี่หาโลอยู่เจ้าของหัวแต่มา เอาลอง
เนาะบาละตัวบ่ได้ยกเอาหยังยกของเมียยกหยัง
เออก็ลองรุ่นเบิ่งค่ะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะค่ะแฟนหนุนบ่ค่อยมักหาปากหาปลาปานใดกันได้ปลาเน้นบ่มันแต่มันมันหาแนวอื่น ยกได้บาทละเศร้าก็ตัวสามสิบตัวมันก็ส่วนเมื่อพี่น้อง หนูก็จะได้เฮ็ดปลาแดกพี่น้องมักไผมักมันพูดเขาเจ้าขี่เรือพี่น้องพุ่น พูนเห็นบ่พี่น้องพุ่น อืม ก็มาถ่ายทำเนาะพี่น้องเนาะถ่ายให้พี่น้องส้มเบิ่งเนาะ ค่ะวัฒนธรรมเอ่ออันพื้นบ้านพี่น้องพุ่นเขาเจ้าพายเรือ อยู่ไกลๆพุ่นพี่น้องเห็นบ่ มาหอดผีบ่แล้ว เจ้ากระพายใส่ด่างเด้อค่ะพี่น้องใส่กัดใส่ด่างใส่ปลา บรรยากาศก็ดีดีพี่น้องฝนตกเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้ ค่ะ
ไปไง สะดุ้งเนี่ยสะดุ้งเจ้าก็ได้ตาบ มันมันตาบมันบอกคืออย่างนั้น
ไปเบิ่งค่ะพี่น้อง
มันเป็นหยังขาดบ่ ถือก็อย่างยังขาด บ่
เสียวสะดุ้งขึ้นเด้อค่ะพี่น้อง
บ้านป่าดินขาดสนุกวะ
เป็นไงค่ะพี่น้องงามบ่ค่ะ
โอ้ งวดน้ำแห้งๆมันบ่
อยู่บ่ไกลจากบ้านเจ้เปิ้ลสายห้าเด้อค่ะพี่น้องขี่รถมาก็ประมาณ
ถ้าตื่นน้ำเช้าขึ้นมาขาดไปหมดบ่
หกเจ็ดร้อย
ของข่อยใครตัวข่อยยกขึ้นไว้ปีไก่นี่
เมตรนี่บ่บ่ไกลก็บ่ฮอดโลเด้อค่ะพี่น้องขี่ได้ขี่จักหน่อยก็ฮอดค่ะบ่ไกล อ่าขี่ลงมาทางหลังบ้านเจ้เปิ้ลค่ะพี่น้องเข้ามาก็สิเป็นป่าอ้อยเนาะค่ะเนาะป่าอ้อยป่ามันแล้วก็สิเป็นลำพันศาสตร์ค่ะพี่น้อง อยู่นี่ก็อุดมสมบูรณ์เด้อค่ะพี่น้องเนาะปลายังได้หลายโพดพุ่นละจน <laughs> จนแฟนบ่อยากหาพุ่นละ มันนั่น มันได้หลายหลายเลยเบื่อนะคะพี่น้อง เฮ็ดปลาดอกปลาแดกก็ได้เด้อค่ะพี่น้องได้หลายโอ่งอยู่ เอ้ยก็เจ้าขี่เรือพายอยู่ทางพูนพี่น้อง เอาเรือเฮาอันตะกี้สงสัยอยู่ไส มีเรืออยู่ด้วยค่ะ
โอ้นี่แหละ
อ่าเขาอีแม่ตะกี้ สิมีเรือเพิ่นสิเสี่ยงไว้ในน้ำนี่พี่น้องหนูก็บ่ค่อยมีเวลามาเบิ่ง
ว่าไง ว่าไง เจ้าบอกกดเห็นเลี้ยลำมึงข่อยอยู่นี่ว่าเสียบ่
บ่แม่นอยู่ใต้น้ำนี่บ่เนาะ
บ่ บางเลี้ยงก็บ่มีดอก
บ่ โอ้ยเขาก็สิเอาไปละสันเรือ อ่า ไปบ่มันหนักไหมเป็นไม้มันเป็นไม้มันไปอยู่บ่
ไหวแต่ขวานบักใหญ่ยังปิวไปเนาะ
บ่ โอ้จะใส่กระไปน้ำน้ำแล้วสันเนาะบ่ค่อยมีไผมาเบิ่ง ค่ะ แม่นบ่
บ่มีบ่มี บ่
นี่ก็เป็นสะดุ้งสิบหกศอกเด้อค่ะพี่น้อง
พุ่นละบ่ใส่ตรงเอาอยู่ใต้สะพานพุ่นละคือ
เวลายกก็ได้ปลาตาตำปลาสวายตัวใหญ่เด้อค่ะพี่น้องเนาะยกติดสอง บาทสองตัวก็มีค่ะพี่น้องโอ้ยผลอีแม่นส่วนทางผลเป็นแห่งหมานเด้อค่ะเวลาเพิ่นยก ค่ะมีแต่ผู้มันหมานเวลาปลามันถือค่ะพี่น้องได้หลายหลายพี่น้องพุ่นน่ะ
เขาแล้ว มากู้ไว้รวดสะดุ้ง ไปก็จะมากู้ไว้กู้ไว้เลยแล้วปีนาเลยบ้านนี้ มีผลอีกแล้วล่ะผลที่บ้าน ทางน้อยจี
พี่น้องเพิ่นยกกันเด้อนั่น อุ้ยปลาตัวนั้นโดดดงดงอยู่ว้ายพี่น้อง อุ้ยปลาแตกแซ่ๆพุ่นน่ะอีพอแล้วยกพุ่นน่ะ เห็นบ่พี่น้อง เออ โอ้มันสิเป็นปลาขาวเนาะ ปลาขาวน้อยเนาะปลาใหญ่มันสิย่างบ่แล้วนี่น้ำมันสิบ่มีแล้วเนาะ เออมันสิเบิดบัดสิเบิดหนายกแล้วพี่น้องเขายกไปสองสามมันช่วงแล้วหน้าฝน
คือบ่เฮ็ดสายสนิทใส่มันแหน่น้อยๆก็ได้
สบายตาป่ะพี่น้องสบายใจพร้อมเนาะ
โอ้ยก็ยกสามเที่ยตัวสิเมียละบัดนี้
เงียบดีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
ปุ่น
แล้วค่ะ
อีปุ่น อีปุ่น อีปุ่นมึงเมียบ่ปุ่น
ข้าวปุ้นก็มีหมอง ลบอยู่นอนอยู่เถียงหน้าไปเลยพี่น้องเอ้ยหมองเศร้าห่มค่ะพี่น้อง ค่ะยามมันขึ้นกับพากันนอนนะคะพี่น้องนอนจอบเอาพี่น้องเอ้ยเอามาแบดใส่หัว ดึงอยู่เนี่ยพี่น้องเอ้ยยามมันเถือกโอ้ยได้สี่หาโอ่งมังกรค่ะพี่น้อง ค่ะได้ปลา เนี่ยกำลังยกขึ้นแล้วจะดุงขึ้นนะเด้อพี่น้อง
ผมใจไม่ว่าตัว
ต้องใส่เวลาจอบเนาะเอายกขึ้นยกขึ้นมานี่
งัดไปเลยได้บาดนี้
อ้าวพี่น้องก็ ค่ะ
ผมนี่มัดไปแล้ว
ก็พามาชมมารับเด้อค่ะเด้อพี่น้องเนาะ
มามามามัดไปแล้ว
มันต้องมาจอบต้องมาใหม่ค่ะพี่น้องเอาฉันแค่นี้ก็พี่น้องเนาะ ค่ะ
นี่หรอก
ก็สิพา เอ่อ ไปอัน รับชมอันแนวอื่นอีกเนาะค่ะพี่น้องเนาะเป็นรุ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะมีอย่างแน่นี่ นี่สะดุ้งนี่เขาเจ้าก็เฮ็ดเด้อค่ะฝีไม้ลายมือเด้อค่ะของคุณพิชาติกับอันอีพ่อเฮ็ดซอยกันเนาะ กับอัน อีแม่เนาะค่ะพี่น้องนี่ ค่ะเขาก็เก็บเด้อค่ะ เก็บเมียน มัดไว้เออขับปุ่นนอนก็ดีขาดีดีดีคือซ้ำบายแต่ว่า ยามคืนนะคะพี่น้องโอ้ยเนาะมา ดังไฟพักแรมนะพี่น้องหาเนาะอยู่นะกินปิ้งปอกปิ้งปลา กินข้าว
เมียแล้วพ่อใหญ่
แซ่บค่ะพี่น้อง
เมียก่อนเด้อ
ป้าพี่น้องก็สิพาเมื่อเด้อค่ะพี่น้องเด้อจังไดก็ฝากติดตามช่องเจ๊เปิ้ลสายฮาด้วยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
พ่อเด้อ ถือตัวนึงตัวนึงปล่อยแหงตายรถ
ค่ะมาฟังมาเบิงพามาเบิงธรรมชาติสวยๆ
เอาหิวแล้วดินะ
ค่ะ
ให้ได้กระเป๋านี่
นี่ค่ะพี่น้อง ค่ะก็ ก็ฝากติดตามช่องเจ๊เปิ้ลสายฮาด้วยค่ะพี่น้องเนาะ สวัสดีค่ะ